สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพาไปถ่ายรูปแบบเกาหลีเกาใจ จะไปที่ไหนเดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูกันนะ ไป เต้ยระวังรถด้วยนะ ดูรถด้วย อ่าวิ่ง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 อ่า คุณผู้ชม โอปป้ามากเลยค่ะ มุมนี้นะคะ แสงดีมากเลยดูเกาหลีสุดๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นสวน เอส อาร์ ที Activity Park นะคะ อยู่ตรงข้ามสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เลย ต้องแล้วปะแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะคะ แสงกำลังดีค่ะ ห้ามพลาดกันนะคะ เต้ยโพสท่าหน่อยเอาแบบเท่ๆเลยอ่า ส่วนมุมนี้นะคะจะอยู่ข้างๆกับประตูที่สี่ เดินออกมาเลี้ยวซ้ายเดินตรงไป เจอเลยค่ะ มุมนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ อันหนึ่งสองสามแชะแชะแชะยิ้มน่ารักมากเลยค่ะเต้ยโอ้ยใจละลายเลยอะโพสโพสโพสเข้าไปอีกอ่ะอุ้ย ส่วนมุมนี้นะคะจะอยู่ตรงประตูที่หนึ่งเลี้ยวซ้ายเดินมาสุดจะเห็นเลยค่ะ สวยมากตรงนี้นะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่นี่ได้เลย ใครมาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สถานที่ถ่ายรูปนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับจุดเมื่อกี้เลยค่ะ ข้างๆเลย เดินมาก็ถึงค่ะ ถ่ายกับตึกแบบเท่ๆ ถ่ายแบบตึกแบบคูลๆ ถ่ายยังไงก็ดูดีไปหมดค่ะ ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ มีสวน เอส อาร์ ที Activity Park ที่กว้างมากๆ สามารถมาทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชม มีน้ำพุด้วยนะคะ มานั่งเล่นเก็บบรรยากาศกับเพื่อนๆ กับคนรักได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหน คุณก็สามารถ create มุมถ่ายรูปในแบบของตัวเอง ในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ได้เลยนะคะ อย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะคะ บ๊ายบาย